แหมเส้นทางนี่ดูดีเลย
เออ จอดได้
หันไปมองกันเลยอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆพี่นั่งดู live stream หน่อยดีกว่าสักคนหนึ่ง
มาสักคนทางเปิดดิ
เออ
อ่าฮะอันนี้ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยมีกล้องด้วย
เมื่อกี้อะไร
แน่ใจนะแน่ใจนะว่าจะไปดู
เฮ้ย ตัวเหี้ยเลย
เราต้องผ่านไปให้ได้หรือไม่ก็ไปทางอื่น ตัวนี้มันจะเลียนเสียงคนวิธีการ วิธีการอะไรวะ วิธีการแบบมองหาที่อยู่มันอ่ะมันจะพูดคำว่าฮัลโหล มีใครอยู่ไหมเออมันจะพูดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราได้ยินใกล้ๆให้เราวิ่ง
อืม
เออ ไปทางอื่น
No
<laughs> No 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 no
มีอะไรไหม เฮ้ยคนพูด ไม่รู้ใคร
เสียงอะไรอ่ะมอง ค่ะ วิ่ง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 086 086มาวิ่งเร็ว ชิบหายแล้วทางตัน
อีเซโดเซ
กลับไปทางเดิมกลับไปทางเดิมกลับไปทางเดิมแล้วไปทางอื่น
ว้าวสวัสดีครับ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 ว้าวว้าว
ใครสักคนหนึ่งต้องสังเวยว่ะต้องสังเวยว่ะใครสักคนหนึ่ง
ยังไงวะยังไงวะจุกกับจุก
วิ่งวิ่งวิ่งไปจุ๊ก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 เออ
ไอ้ตรงจุกเปิดประตูไอ้เจี๊ยบวิ่ง
เอ้ย
วิ่งเปิดประตูตั้งต้นโอ้ยเจี๊ยบเปิดประตูเร็วมาดิ ไม่ได้เลย ฮะ
มันเข้าถึงตัวตังแล้ว
เดี๋ยวกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยกูมองเพื่อน
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยตังรอดว่ะ
กูแตก
ตังแตกเหรอ
ใช่
What's Q ไอ้แตงมึงบอกว่า What's Q ไปอ่ะ
อันนี้คืออะไรเส้นนี้คืออะไร
อ๋อเหรอ
มันมีกี่ตัวเนี่ย
มันไม่ชอบเลย
ส องตัวโดยประมาณ
บรรยากาศของเกมนี้ทำให้ฉันเครียดเลยตก เกมมัน
ไม่ใช่ขนลุก
กินการ์ดจอเขามากเลย
ไม่ใช่ขนลุกนะ
มันกินแรม
ไม่ใช่ขนลุกนะมัน frame rate ตก
เพื่อนเลยตกไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องมองข้างล่างใช่ไหมเนี่ย
5 ตัว3 ตัว
สามตัว เอ็ดแม่ เฮ้ยแสดงว่ามัน spawn ตามจำนวนผู้เล่นนะดิ
ใช่เหมือนกัน
เออ
ช่วยเรียนเสียงตีนข้างๆหูกูไอ้เหี้ย
ไหนวะ
เดี๋ยวกูดูทางให้โอม
เออเดี๋ยวตามเป็นผีตามดูทางให้
เฮ้ย
ถ้ามึงเลี้ยวซ้ายแล้วมึงถ้ามึงเลี้ยวขวามา
ทางขวา
มันจะมีซอมบี้ตัวหนึ่ง ซึ่งมันปิดประตูได้ด้วย What the fuck
อย่าไปทางขวานะ ตรงไป
ตรงไป
แล้วก็อย่าหันขวาด้วย
Anyone down here? No, not here. No one here, bitch.
เออ ผมต้องผ่านห้องพิฆาตจริงๆเหรอ
ไอโอมข้างหน้ามึงมีตัวเดินมามีตัวเดินมามีตัวเดินมา
มีตัวหนึ่งกำลังเข้าไปหา
กูไม่เห็นนั่นแหละ
ได้ยินเสียงไหม ฟังเสียงมัน นิ่งไว้นิ่งไว้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยโอเคมันไปละ
ระวัง เดินกลับแล้ว เดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว สองตัวไอโอม
ยิดเม
อายุโอเค
ซ้ายตัวหนึ่ง
เห็นโลเหี้ยอะไรไม่ต้องเห็นโลกู
มันเปิดประตู
ฮะ
ไอโอมเดินกลับ
เดินกลับเหรอ
เดินไปแล้ว
แม่งเอ้ย เอ้ยเสียงตีนมันฉับๆอะไรไหนปะ
เดินไปหามึงแล้ว
มันกำลังเดินมาหาผมแล้ว
เขาไม่ได้ทำอะไรต่อเลย
ซ้าย เออโอ้โหว่ะ
ว้า
โอ้ยเย็ดแม่
ว ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องมาคุยกับกูไม่ใช่เพื่อนมึงไอ้ยิดแม่ ว้าว ว้าว
เหนื่อย
เออมาตีตูดกูเอะ
เหนื่อย
เออ
เออ
แตก
แตก
เหี้ยมันไม่ให้หนีได้ด้วยว่ะเหี้ยมันแบบ energy เราหมดไวมากอะ อะไรอะ What is this เฮ้ยตังคืออะไรข้างใน
เฮ้ย มันคืออะไรวะ
มันคือทีวี
เดี๋ยวพี่จะขอไปดูเองพี่จะใส่หน้ากากเห็นปะเห็นพี่ใส่หน้ากากปะ <laughs> พี่เนี่ย
มันเราแปะงั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวตาลองใส่หน้ากากให้พี่ดูดิ
ใส่ไม่มีของผมไม่มี
ไม่ตังไม่มีตังไม่มี
เนี่ยลองใส่ดูเออใส่หน้ากากพี่ดู
หน้าตังใส่แปะ
<laughs>
คือไอ้สายข้างบนมันจะไม่รัดหัวซ้ำอ่ะมันแปะเฉยเลย
เออ
เข้ามาสองคนเลย
ลองดูก่อน
เป็นเวอร์ชัน
เฮ้ยมีคีย์การ์ดป่ะ
ยิบยิบยิบ
อ๋อทำไมถึงไม่เล่น SCP Secret Laboratory วะ
ไม่อันนี้แบบเป็นภาคไอ้นี่เป็นภาคแบบเฉพาะ co-op เลย
เล่นแบบพวก monster เป็นบอทนะ
เออ
อ๋อยังเล่น
เออ monster เป็น bot ล้วน
พวกผีมา
แล้วเราอ่ะ
ปิดได้ปะ
แล้วไงต่อปิดนี่ไม่ได้เหรอ ห้องไม่โหลด
ห้องไม่เจนเลยเออ
แบบมันแปลกวันว่ะ
อ่ะ
พี่หยุดมือวอล์กพี่หยุดมือวอล์กตรงนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะเฮียอะไรวะ
เขียนแล้ว
หาทำไมทำไมลูก
เขียนแล้ว
ตึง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 
เขียนแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่ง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 
อุ้ยเฮียข้างหลังกูเลยไอเวนสวัสดีครับผม
เปิดประตูเปิดประตู
เขามิติเนี่ยเขามิติไปเขามิติ
ไปเร็ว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  เฮียกูขอพี่อะไรตอนนี้
อ้าว
จะไปไหนซ้ายหรือขวาเล่นเจอมอนพอๆกัน
อันนี้โล่งอันนี้โล่งอันนี้โล่ง
จริงดิไปเร็ว
โล่งปะวะ ไม่โล่ง
ไป
ไม่โล่งไอ้เหี้ย
พี่นัทพี่นัทพี่นัท
จุกจุกพี่บอลมันเจอไอ้ตัง
เออ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เจอน้องถั่วเข้าไป
hitbox มึงกว้างยังอะ
เหี้ยยังไม่ถึงไหนเลยตายหาแล้วเหี้ย
เหี้ย ยังไม่ทำคุยเลย
บ้านะฮะ พลังที่มันอะไรกัน
กูได้คีย์การ์ดมาแล้วอะ
พลัง hitbox แม่งส้นตีนสัตว์อะ
ครั้งเดียวตายและแม่งประเด็นคือไม่รู้เลยซ้ำว่ามันอยู่ไหน
เล่นเกมเหี้ยนี่กูอยากเล่นเรนโบว์เลยไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
กูเหนื่อยใจเหี้ย
กูอยากยิงปืนไอ้เหี้ยมึงเอาปืนมายิงแม่งไหม
นี่จะ พักก่อนไหม